สวัสดีค่ะสเปียกบเนียเนอะวันนี้น้องปีจะพามาพูดภาษาไทยก่อนแล้วมาพูดภาษาเขมรสุรินทร์ตามหลังนะคะ ในแน่เนี่ยปีละเนื้อมายายภาษาไทยมุนก็มายายภาษาเขมรสุรินทร์ตามกรอยเลยเนอะมาพูดด้วยกันเลยค่ะ โมยายจุมคเนียเลยจ้า วันนี้น้องปีพามาดูกบนะคะ ในแน่เนี่ยปีเนื้อมมือแก๊บนะจ้า ภาษาไทยเขาเรียกว่ากบนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์แก๊บนะจ้าแก๊บนะจ้า มีสองตัวนะคะ เมียนปีโตนะจ้า ภาษาไทยเขาเรียกว่ามีสองตัว ภาษาเขมรสุรินทร์เมียนปีโตนะจ้า
ใส่หัวมารู้ก็มีนะ
เดี๋ยวน้องปีจะจับให้ดูนะคะ แต่หนึ่งปีในจับอ่อยมือนะจ้า ว้าว จับได้ด้วยค่ะ จับปันพองเนาะ ว้าวเอาเอาก็จับหน่อยโอ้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 ย
นี่ไงเขาไม่จับ
ไปก่อนนะคะตัวนะจ้า